มาดูกันปั๊มอนาคอนด้า 10 นิ้วเพลา 10 เมตรนะคะ
อนาคอนด้านะคะ 10 นิ้วนะคะ test ทดสอบกับ เครื่องยนต์ดีเซล 11 แรง นี่นะคะ ต่อเรียบร้อยนะคะเพลา เดี๋ยวเขาจะต่อเข้ากับเครื่องยนต์ 11 แรงอะ วางหัวปั๊มลงเลย งานนี้โยนไม่ได้นะคะ หัวใหญ่หนัก ค่อยๆวาง โอเค test ใส่ถัง1,000 ลิตรนะคะ จะได้กี่วินาทีกับปั๊มอนาคอนด้า 10 นิ้วเพลา 10 เมตรอะสตาร์ทเลย น้ำในถังไม่มีนะคะ ถ้าน้ำมา จับวินาทีนะคะ จับวินาทีนะคะ เอาถังลงไหม4 วินาทีนะคะ13 วินาทีค่ะ เต็มถัง1,000 ลิตรนะคะ เร่งเครื่องไม่ได้จัดฮอนด้า10 นิ้วเพลา10 เมตรนะคะ เดี๋ยว test ทดสอบดูน้ำจะแรงหรือไม่นะคะ สาย PE 20 เมตรนะคะ ลงไปก็ประมาณ10 กว่าเมตรแล้ว เราตัด คอนให้เล็กๆนะคะ ดูนะคะ ความแรงของน้ำ ยกแม่ โอ้โห ต้องใช้เลนส์วายค่ะ ถึงจะเก็บหมด ความแรงของน้ำนะคะ หน้า10ค่ะ หน้า10 10 นิ้วเพลา10 เมตรค่ะ สุดยอดค่ะ น้ำแรงกว่า8 นิ้วเยอะเลยนะคะ เพราะว่า ใบพัดเป็นใบพัดเหล็ก แรงมหึมา โอเค10 นิ้วเพลา10 เมตรนะคะ ใครสนใจติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ
มาแล้วนะคะ ปั๊มอนาคอนด้า หน้า 10 นิ้วเพลา 10 เมตร ใบพัดเป็นเหล็กหล่อนะคะ สนใจติดต่อร้านเจ้โหดค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร ติดต่อเจ้โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ